สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูขวัญอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้สนุกสนานไปพร้อมๆกัน เด็กๆ ช่วงนี้ต้องรู้จักดูแลสุขภาพรักษาร่างกายให้สะอาดด้วยนะคะ อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ และอีกอย่างต้อง ฝึกทบทวนการเรียนหนังสือต่างๆ คลิปต่างๆ ที่คุณครูแต่ละท่านส่งให้เด็กๆ ดูที่บ้านแล้ว อีกอย่างวันนี้ครูขวัญมีเคล็ดลับเด็กๆ มาให้เด็กๆ ได้ลองทำดูว่าการที่เราจะระบายสีเรียนรู้กันเป็นยังไง ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเริ่มนะคะ เราต้องมา เบนยีนสมองก่อน โดยการ ฝึกการใช้มือซ้ายและก็มือขวาในการบริหารร่างกายของเรา เดี๋ยวเราไปทำท่าที่หนึ่งกันเลยค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ เด็กนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยจำได้กันหรือเปล่า หรือว่าลืมกันไปแล้ว เดี๋ยวเราทำพร้อมๆกันนะคะข้างหนึ่งโป้งอีกข้างหนึ่งนิ้วก้อยนะคะทำสลับไปพร้อมๆกัน ช้าๆ ในขณะที่เด็กๆทำเด็กๆก็หายใจเข้าลึกๆด้วย ต่อไป เมื่อครบแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นจีบและเอา เราเคยทำกันแล้ว ตอนที่เราเข้าแถวหน้าเสาธงจำได้ไหมคะ ไปพร้อมๆกันเลย ทำสลับกันช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ ร่างกายจะได้สดชื่น และท่าต่อไป ท่าแตะจมูกและหู มือเราต้องไขว้สลับกันด้วยนะคะเด็กๆ เพราะว่าที่เราทำเพื่อจะได้พัฒนาสมองทั้งสองซี่ สมองซีกซ้าย แล้วก็สมองซีกขวา ต่อไปนี้เราได้บริหารร่างกายเราเรียบร้อยแล้ว เราจะได้รู้ว่าสมองซีกซ้ายเราไว้ทำอะไร เด็กๆจะได้รู้จักการคิด การจำ การใช้เหตุผล และสมองซีกขวา เราจะใช้ในเรื่องการคิดสร้างสรรค์จินตนาการต่างๆ มาในวันนี้คุณครูขวัญจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ศิลปะกัน เกี่ยวกับการลากเส้น โดยเราจะใช้ สีเทียนกัน เด็กๆทุกบ้านมีอยู่แล้ว ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อุปกรณ์แรกที่เราต้องเตรียมก็คือกระดาษ ตามด้วยดินสอสีหรือสีเทียนที่เด็กๆต้องเตรียมไว้ มีแค่นี้เองทุกบ้านเด็กๆมีอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลย เด็กๆคะสีเทียนน่ะ เด็กๆชอบแบบไหนก็ได้ จะต้องการไซส์ใหญ่หรือไซส์เล็ก เราเลือกเลยค่ะ ถ้าเรารู้แล้วว่าเราชอบยังไง เวลาเด็กๆลากเส้น ถ้าคนขนาดข้างขวา เราก็จะลากจากซ้ายไปขวาเหมือนเราอ่านหนังสือ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ครั้งแรกครูขวัญขอเป็นสีม่วงก่อน เด็กๆเวลาเด็กๆลากเส้นนะคะ เราจะใช้สีม่วงในการลากเส้น โดยจากเริ่มจากฝั่งซ้าย ลากไปยาวๆเลยนะคะ ไม่ต้องยกอ่อนนะคะ ลากไปเลยปึ๊บ ไปเรื่อยๆ เส้นที่1 2 3 ลากไปเรื่อยๆ แล้วแต่ความพอใจเด็ก แต่ในขณะที่เด็กๆลากเส้น ลากไปให้จดเลย สุดๆเลย ลากไปเป็นโค้งๆ ฝึกการลากเส้นของเด็กๆพัฒนาการกล้ามเนื้อมือของเด็กๆก็จะได้ฝึกไปด้วยกัน นิ้วมือของเด็กๆก็จะได้ฝึกไปพร้อมๆกันในการลากเส้นตามสีของเด็กๆที่ชอบ ต่อไปครูขวัญเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เป็นสีชมพู ลากทับกันเลยนะคะ สลับกันไปเลย หายใจเข้าลึกๆ เวลาเด็กๆลากเส้น ฝึกในการลากเส้นตรง ไม่ได้อะไรมากมายเลยค่ะลูก เด็กๆค่อยๆสลับกันไปนะคะ ทำไปเรื่อยๆ ต่อจากนั้นเปลี่ยนสี อยากได้2สี3สีเด็กๆก็เลือกเอา ต่อไปคราวนี้ครูขวัญใช้สีส้มนะคะ ในการลาก เริ่มต้นจาก ซ้ายไปขวาเหมือนเดิม ลากไปเรื่อยๆ ทับกันเลย เด็กๆสังเกตนะสีเวลามันทับกัน หรือว่ามันซ้อนกัน เด็กๆเห็นไหมคะ สีแต่ละสี เมื่อกี้ครูขวัญใช้สีส้มใช่ไหมคะ เวลาเราลากเส้น สังเกตว่าสีส้มไปทับกับเส้นสีม่วง จะเกิดเป็นสีอะไร เด็กๆก็จะได้รู้จักการ เกิดสีใหม่ โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะได้เกิดสีนั้นขึ้นมา ต่อไปครูขวัญขอเป็นสีแดง ลากเลยค่ะ ตรงไหนก็ได้ ทับเส้นเก่าเลยก็ได้ หรือว่าจะไปเส้นใหม่เลยก็ได้ช่องว่าง สุดท้ายละ ขอสีเหลืองหน่อยปิดท้าย ลากยาวๆปื๊ด พร้อมๆกัน 1 2 จุ๊บ จุ๊บ เอาเลยค่ะลูก กดเลยเด็กๆฝึกลากเส้นนะคะ หายใจเข้าลึกๆ ตรงไหนที่มันว่างๆก็ ทำให้เสร็จ เสร็จละ ถ้าเด็กๆคิดว่าโอเคละ แล้วเราก็มาดูผลงานของเรากัน ดูนะคะว่าผลงานของเราน่ะเป็นยังไง แบบเนี้ยในการที่เราลากเส้น เป็นการฝึกพัฒนาการกล้ามเนื้อมือของเด็ก เมื่อเด็กลากเส้นเสร็จแล้ว ครูขวัญก็มีผลงานมาให้เด็กๆดูด้วย นี่ไง มีสีนี้ด้วย หรือเราจะเอาแค่3สีก็ได้นะ ไม่ต้อง3ไม่ต้อง5สี6สี เอาแค่3สี อันนี้3สีของครูขวัญก็จะมีสีชมพู สีม่วง แล้วก็สีแดง ก็สลับกัน เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วก็เอาไปอวดคุณพ่อคุณแม่ได้ ไปโชว์ได้คุณแม่ดูสิผลงานของหนูเป็นยังไง คุณพ่อคุณแม่ก็จะได้ชื่นใจจังเลย หวังว่าเคล็ดลับดีๆในวันนี้ให้เด็กๆไปลองทำที่บ้านกันดูนะคะว่า ดีกว่าอยู่ว่างๆ หยิบกระดาษมา1แผ่น หยิบสีมา1แท่ง2แท่ง แล้วเราก็ลงมือกันทำเลย ดูว่าผลงานของเราวันนี้เกิดอย่างไร งั้นเอาไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวครูขวัญจะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากเด็กๆ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย บายค่ะ สวัสดีค่ะ